สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ มีของใหม่มาลองนั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะเป็นมาสก์ของยี่ห้อ Esthemax นะคะมาสก์นี้คือแบบดาราใช้เยอะมากๆอินฟลูเอนเซอร์ก็ใช้เยอะมากๆ ยิ่งแบบพวกดาราที่จะไปงาน Met Gala ไปงานพรมแดงอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาแบบมาสปาแล้วก็ใช้มาสก์ตัวนี้กันเยอะมากๆซะจนแบบโอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วฉันต้องซื้อฉันต้องสอยอะไรอย่างนี้เตยรู้จักจากคุณ เจ ดี เวดี้ หนึ่งแปดศูนย์ นะคะเขาเป็นยูทูบเบอร์นะแล้วเขาก็เป็น Holistic Esthetician ภาษาไทยก็เป็นเหมือนช่างนวดหน้ามือทองอะไรอย่างเงี้ยที่เขาก็นวดให้แบบดาราอินฟลูเอนเซอร์นางแบบอะไรอย่างเงี้ยเขานอกจากที่เขาจะนวดหน้าเขาก็ใช้หินบำบัดใช่ไหมคะแล้วช่วงปีหลังๆอะที่เตยตามเขาอะเขาใช้มาของยี่ห้อเนี้ยเกือบทั้งหมดเลยเกือบทุกครั้งที่เขานวดหน้าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออยี่ห้อนี้มันน่าลองซึ่งเมื่อประมาณปีที่แล้วอะยังไม่มีใครนำเข้ามานะแต่ว่าตอนนี้ทาง บี เอฟ เอฟ อะเขาเอาเข้ามาแล้วนะเตยก็เลยสั่งมาลองนะคะอันนี้หนึ่งกล่องราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะซึ่งเดี๋ยวจะบอกก่อนว่า Esthemax เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเป็น Electrolyte Hydrojelly Mask นะคะซึ่งถือว่าเป็นมาสก์ที่มีนวัตกรรมล้ำสุดในตอนนี้นะเขาเคลมว่าจะได้ผลทันทีหลังมาสก์นะคะแล้วก็มาสก์อันนี้ made in ยู เอส เอ นะแล้วก็ใช้เป็นส่วนผสมจากออร์แกนิกเนาะส่วนผสมของมาสก์อันนี้ที่มีอิเล็กโทรไลต์อ่ะอิเล็กโทรไลต์ก็คือสารที่ประกอบไปด้วยโพแทสเซียมแมกนีเซียมโซเดียมคลอไรด์ไบคาร์บอเนตแล้วก็แร่ธาตุอื่นๆที่จำเป็นต่อผิวหน้านะคะซึ่งเขาบอกว่ามาสก์ตัวนี้เวลามาสก์ไปแล้วจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าเราได้มากกว่าการที่เราดื่มน้ำเยอะๆอีกนะคะแถมส่วนสำคัญของสารสกัดของเขานะก็คือสารสกัดจากสาหร่ายนะคะคือจริงๆไอ้มาสก์อันเนี้ยมันมีหลายสูตรมากเลยนะที่เตยเห็นคน นิยมใช้อะนะก็จะมีพวกอะไรนะ Luminous ยี่สิบสี่ เค เป็นแบบเป็นมาสก์ทองใช่ไหมคะแล้วก็มีตัวที่เป็นแวมไพร์ที่มันเป็นสีแดงๆอะแล้วก็มีสีชมพูแต่เตยจำชื่อสูตรไม่ได้นะคือเขามีสูตรแบบเยอะมากเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ทุกคนดูนะแบบคือเลือกไม่ถูกอะแล้วก็ตอนนั้นเตยก็แบบเอ๊ะจะลองสูตรไหนดีตอนแรกก็ลังเลระหว่างอันนี้กับ อ่า ยี่สิบสี่ เค ใช่ไหมตัวนี้ที่เตยได้มา Skin Warrior Ageless เนี่ยนะคะคือเขาบอกว่ามาร์คตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าแน่นนะคะคือช่วย firming นะแล้วก็ช่วยเรื่องอิลาสตินนะคะอิลาสตินก็ทำให้ผิวหน้า glow แบบเด้งดึงแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะเพิ่งได้มางั้นเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยดีกว่าว่าเขานี่ก็คือไม่ได้เตรียมตัวในการแกะกล่องใดๆอ๋อเขาบอกว่าเอ่อมาร์คของเขานะคะ free of paraben mineral oil silicone talc น้ำแอลกอฮอล์ไดโซเดียมแล้วก็ซีเมติโคนนะคะแกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ ในหนึ่งกล่องก็จะมีนี่ ก็คือเป็นสกู๊ปนี้นะคะ แล้วก็มีมาร์คสองซอง ก็คือหนึ่งกล่องก็คือใช้ได้สองครั้งนะทุกคน แล้วก็ก็จะมีถาดอันนี้มาให้ ก็คือเป็นถาดแบบใช้แล้วทิ้งนั่นแหละ เพราะว่าอันนี้เขามีมาสองอัน แล้วก็ไม้พายนะคะ เวลาเราจะมาใช่ปะก็คือสามารถ mix เข้าไปในนี้ได้เลย แล้วก็คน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 เนอะส่วนน้ำก็เทเท่าสกู๊ปสีเหลืองอันนี้ใช่ไหมคะ มาร์กอันเนี้ยที่เตยสนใจอยากลองใช่ไหมเพราะเตยรู้สึกว่าเขาสามารถมาร์กไปที่ตาที่ปากได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าปกติตาปากอะก็คือเขาจะมีคนทำให้ใช่ไหม แต่วันนี้เราทำเองเนาะ เราก็เว้นตาก่อนนะคะตรงปากนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ลอกออกนะ เขาบอกว่าห้ามล้างออกนะทุกคน มาแล้ว Skin Warrior นี่เราลองเทเลยนะคะ เดี๋ยวเตยจะผสมน้ำไปเลยนะคะ ผสมน้ำใส่ในนี้ไปแล้วนะ แล้วก็คนนะคะ เขาบอกว่าให้คนในนี้ได้เลยนะ แล้วก็ทาไป คนจนกว่าจะเนียนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนนะ อันนี้ก็แบบทุลักทุเลเบาๆ <laughs> ทำครั้งแรก อ่ะ อันนี้ได้ส่วนผสมพร้อมแล้ว เราก็จะฟาดไปเลยนะคะ นี่ก็ไม่สามารถจะทาไปที่ตาได้นะทุกคน เพราะว่าทาเอง มาเขาก็คือมีความมีกลิ่นหอมแบบอ่อนๆนะทุกคน แล้วก็ใช้ช้อนอันนี้ในการฟาดไปเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวจะพูดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะมาปากด้วยนะทุกคน อืมตอนนี้เอามาร์กออกเรียบร้อยนะทุกคน หน้าคือแบบชุ่มชื่นมากๆ แล้วก็มาร์กถอดออกมาเป็นหน้าเตยอีกหน้าหนึ่งได้เลย คือมาร์กให้กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ระหว่างมาก็เย็น คือรู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื่นแล้วหน้ามันก็เย็นนะทุกคน คือแค่จับไปตัวแผ่นมาร์กอันนี้ก็รู้สึกแล้วแบบเย็นนะ ตอนที่มาร์กคือให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายอยู่สปามากๆ แล้วก็หลังมาร์กเสร็จอะจะเห็นเลยนะว่าความแดงตรงข้างจมูกอะลดลง แล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันแบบหน้ามันชุ่มฉ่ำ แล้วก็รู้สึกมันเด้งๆดีอะทุกคน ผิวชุ่มชื้นมากจริงๆ ชอบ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  ถ้าเกิดว่าใครได้ลองมาร์คของยี่ห้อ Esthemax ตัวอื่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่ามาร์คแล้วหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้เตยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันมาโดยตลอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เตยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ